อ๋อ
พลังน้องแดงเหลือ
กูตอนไหนนะมึงเพิ่มลายนิ้วมือกูเสียแล้วกูเสียแล้วเออ
มึงมึงน่าสงสารมากเลยกีตาร์มึงเหมือนกูตอนแรกเลย
นะคะพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแดงแล้ว
เริ่มแล้ว
นี่แหละบล็อกที่สองของวัน
มึงกูยังเป็นคนอยู่ไหมอะ
เราใช้นิ้วอื่นดูไหมอะ
นิ้วกลางดูก็ได้
เออนิ้วกลาง
มันชินนิ้วนี้อะ
เดี๋ยวป้องดูเดี๋ยวป้อง
สรุปเดี๋ยวพอสแกนก็สแกนไม่ได้ดิเพราะติดเคส กีตาร์มึงเช็ดนิ้วป่ะกูว่า
นิ้วเหงื่อเหงื่อออกมานิ้ว
เออมึงมึงมึงเช็ดนิ้วตัวเอง
อุ้ยเดี๋ยวกูเบลอ AirDrop เดี๋ยวไอ้ไฟ
เออไอ้ดอกให้ใครเอ็นทำไมไหลก็ไม่รู้กีตาร์นี่
พี่ก๊อตพี่ก๊อต เอา
บล็อกที่สองของของช่องก็คือสแกนลายนิ้วมือมนมึงพลังแห่งมัมหมี่อะทำไมไม่ถึงหนึ่งนาทีมึงทำเสร็จแล้ว
โอ้ย
ฮะ
พลังแห่งมัมหมี่ปะ
ร้องแล้วมัน
โอ้ยมึง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามาลุ้นกันเถอะ
อุ้ยอะไรวะ มึงไม่ อีพวกใช้ iOS อันสแกนไม่ผ่านเลยสักคนหนึ่งแต่อีพวกไม่ใช้อะแป๊บเดียวเสร็จ
ขอร้องเลยนะ
มึงโคตรสู้ชีวิตเลยว่ะกีตาร์มึงแบบมึงเก่งอ่ะ
หนึ่งนาทีผ่านไป
มึงได้อีนี่ เฮ้ยกูจะเกณฑ์ไหมวันนี้
หนึ่งนาทีผ่านไป
มึงกูลบไปเจอแบบปันนุ่นนี่ว่านะกูเจ็ดเก้าเลยนี่
มึงซื้อรุ่นโปรไปเลย สแกนหน้าหนึ่ง
รุ่นเจน
ปกติมันสแกนหน้าง่ายอยู่นะ
เชี่ยมึงมันกูเสียวไม่ได้แล้วนะ
ไอ้ปุ่มวงกลมแป๊บ
อุ้ย
อะไรวะ
เดียว
มึง
มึงทำไมอ่ะ
มา
คือแบบกูต้องทำแบบโซนนิ้วยังไงก่อนเจบีมทำยัง
ไหนลองดิ ยัง
เออนี่เรา
ตอนตอนนี้ค่ะ ไม่ใช่ของกูแล้วนะ เป็นของสาธารณะแล้ว
เพราะว่ามันจะทีสุดท้ายแล้วแบบมันอองไปเลย
นี่ดูเรื่องนี้กันอย่างไอ
คืออะไร
เรื่องอะไรอะ
ใน Netflix ไง
เรื่องอะไรอะ
มันเป็นเรื่องสั้นที่แบบทำมา
อ๋อ
ยังไม่ได้เปีย
อ๋อ
มากตอนไทยเรียนนี้หนุกมาก
โอ้ยไม่ยัง Netflix อยู่ที่มันขึ้นราคาเลยแบบ
ยังไม่ดูอะไม่ได้จ่ายค่า Netflix ที
ไม่แบบโดนตัดดูไม่ได้อยู่ตอนนี้
ของเราน่าจะ Netflix ขึ้นแล้วก็ค่าเน็ต
รู้สึก
เรามาดูกันนะจ๊ะ
บวกพันเก้าร้อยแล้วตอนนี้
ตูมเออนี่นี่ของเราก็แบบว่ายังไม่ได้จ่ายทีตอนนี้
เกือบขีด เออ นี่ว่าจะดองไว้แล้วก็ผ่อนจ่าย
อุ้ยอุ้ย
นะผ่อนจ่าย
อุ้ยอ้าวอุ้ย
ตังสวย
อีกนิดนึง อีกนิดเดียววางค้างไว้เลย
กูรู้แล้ว
วางค้างไว้เลย
เย็ดแม่
อันนี้มันแบบเหนื่อยมากแล้วเดี๋ยวมันก็อองไปเลย
เฮ้ยเฮียมึง กูแบบกูท้อมาก
พ่อมึงยิงช้างเย็ด
เจบิมสู้ๆ
ท้อจริง
ผมดูอันนี้ก็ได้
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เหยัดแหม่
เปลี่ยนมุม
ว่า
น่ารำคาญแล้วเนาะไม่กันเลยอีพวกเชลเอส
รออีกครั้ง
อีพวกนี้ยังมีปัญหาหมดเลยตอนนี้
ไหนลองไหนลองมุกดิ มุกมุกทำยัง
เก่งจัง
ยังไหนเช็ดเช็ดเช็ดแล้ว
มุกลองดิ
ไหนน้องมุกเริ่ม น้องมุกเริ่มเลยครับ
เอา
นี่อย่างก่อน
น้องมุกเริ่มเลยครับ
วางนิ้วของคุณ
ไอ้เหี้ยโอ้ยเขามาเซียนนะเซียนนะ
เออสายเซียนว่ะ
เออเอออ่า
ขอโทษได้ไหมอ่ะ
มึงถ้ามุกทำได้ครั้งเดียวนี่คือแบบ จะฮามากเลยนะพวกครูเจ๋ง
นี่แต่นี่ครั้งเดียวผ่านเลยนะ
โอ้แล้วจะมีทริคอะไร เฮ้ยเฮ้ยชมชม
โอ้
สู้ชีวิต